สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม ครับผม ทักทาย FC นะครับ ยามค่ำคืนอย่างนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่สปอตไลท์นะ ตรงนี้นะครับ ผมใช้ไฟสปอตไลท์นะ มันก็เลยนะครับ เลยสว่างนะฮะ น้องหมาก็เล่นกันนะครับ เอาเล่นดีๆ ก็ตกขอบหรอก นะครับ ก็กินข้าวอิ่มก็เล่นกันนะครับ ก็เล่นกันอยู่สามตัวใน FC นะฮะ ส่วนเจ้าโก้ก็นู่น เจ้าโก้ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน อะไรโก้ทำอะไร โก้ก็นั่งหอบแฮกหอบแฮกนะฮะ นะครับผม เฮ้ย ใครมา ใครมา เอาแม่หมานะครับ แม่หมามาเสริมทัพนะทุกคนนะ ไปไหนแล้ว แม่หมา นี่ครับ แม่หมาก็มาเล่นด้วยนะครับทุกคน นะ สำลีเร็ว สำลีเร็ว โก้นะ นะ สำลีมา ครับ สำลีก็มาแล้วนะครับผม สำลีก็มาเล่นตรงนี้ด้วยนะครับ น่า น่า สำลีอะ <laughs> สำลีมันก็มีมุมน่ารักของมันนะเนี่ยนะ นะครับ เรายังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมสำลี <laughs> เออ นี่คือเป็นบรรยากาศ FC นะ บรรยากาศรอบๆกระท่อมนะครับผม เหลือเจ้าดำนะ เจ้าดำมันอยู่ตรงนู้นนะครับ ดำตัวใหญ่นะครับ แม่หมาสำลีเจ้าโกโก้นะฮะ แม่หมา แม่หมานะ แม่หมาก็เป็นตัวเมียตัวเดียวนะฮะ ที่ในหมาโตนะ นอกนั้นหมาที่นี่เป็นตัวผู้หมดนะครับ แล้วก็ลูกหมานี่เชื้อไม่ทิ้งแถวครับ เป็นตัวเมียหมดนะครับ สามใบเถานะฮะ น่า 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 เล่นกันดีๆ นะครับ นี่ สามใบเถาเล่นกันนะ FC นะ ก็จุดบริเวณตรงนี้มันโล่งแล้วเนาะ นะครับ มันโล่งแล้วมันก็เริ่มแบบว่าสะอาด เริ่มดูดีนะครับ โอ้ แม่หมาก็ไปส่องอะไรไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับ เวลามันโล่งหมามันก็เข้ามาเนาะ มันก็มีดูพื้นที่ให้นะครับ บวกกับที่แบบว่าผมติดไฟสปอตไลท์ด้วยนะครับ ส่องแสงสว่างนะครับ เอา เอา เล่นดีๆ <laughs> นี่นะครับทุกคน ก็พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวรอรถไถมานะครับผมคิดว่ารถไถน่าจะมาพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เห็นเขาไปทำงานไม่มานะครับ ไม่เป็นไร ถ้ามาตอนเช้านะเวลาในการทำงานมันจะเยอะนะครับ ถ้ามาตอนเย็นอ่ะ มันแป๊บเดียวก็มืดแล้วเนาะนะครับ ก็คิดว่ามาทำงานตอนเช้าดีกว่านะครับ มาถึงผมก็จะได้บอกเขาให้ดันจุดตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ น้องหมาเล่นกันนะ กินข้าวก็มีพลังกันนะฮะ น้ำก็ต้องแบบย่อยพลังงานกันนะครับ นี่เล่นอยู่สามตัวนี่นะครับ ครับ เจ้าโกโก้ครับ ดูอะไรนะฮะ โอ้แต่ก่อนที่ยังไม่มาตรงนี้ FC โอ้โหรกไปหมดนะ ป่าก็รกนะครับ ขอบสระก็รกนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนก่อนเลยนะ มันรกไปหมดอะนะครับ มันไม่ได้โล่งอย่างนี้เนาะ เวลาที่ทำให้มันโล่ง มันน่าอยู่นะ มันก็สวยนะ เห็นไหม ฝั่งนู้นก็มีไฟ มีกระท่อมนะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็จะทำเถียงนานะครับ เถียงนาน้อยสองชั้นนะครับ ข้างล่างเป็นห้องครัวนะ ข้างบนก็เป็นจุดชมวิว จุดที่นอนอ่ะ ที่นอนก็นอนได้นะครับ อันนี้ผมปิดแฟลชนะฮะ ก็ได้อยู่นะครับ ความสว่างของไฟสปอตไลท์นะครับ มันก็สว่างถึงนะครับผม นะครับน้องหมาก็เล่นกันนะครับ แต่ก่อนมันรกนะ FC นะเนี่ย ผมก็ทำได้ 2 วันแล้วนะครับ ได้ 2 วันแล้วนะ เมื่อวานกับวันนี้นะครับ ก็ทำให้เขตตรงนี้ก็โอเค โล่งแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้รถไถมาก็คือจบงานนะครับ จะได้ดันจุดบริเวณนี้ให้มันสะอาดนะครับผม แม่หมาก็เล่นนะครับ <laughs> แม่หมาก็เล่นด้วยนะครับ ก็ดูน้องหมามีความสุขดีนะครับ เราเห็นเราก็มีความสุขนะครับ ที่น้องหมาเขาสุขภาพจิตน้องหมาเขาดีนะครับ แต่ละตัวที่มาอยู่กับเราเนี่ยนะครับ เราก็ถือว่าเราเป็นเจ้าของอีกคนนึง ถึงจะไม่ใช่เจ้าของแบบเจ้าของคนแรกก็ช่างไม่เป็นไรหรอกนะครับ เจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเราเนาะ อยู่กับหมาก็ดีนะ FC นะครับ ไม่เหงานะครับ ก็มีหมาก็คอยเป็นเพื่อนนะ เราก็ให้ข้าวให้น้ำเขากินนะ น้ำเขาก็กินในสระนะทุกคนนะ หมาเขาฉลาดนะครับ เขาแล้วก็ลงไปกินในสระ เพราะในสระมีน้ำเยอะนะครับ ก็คือสบายเลยครับ <laughs> น้ำเพียงพอครับ แม่ก็หาหมัดให้นะฮะ <laughs> เกาหมัดให้นะครับ ส่วนปุยนุ่นเนี่ยนะครับ เกาเองนะฮะ ใช้ฟันน้อยๆเนี่ย ค่อยๆแทะหมัดนะครับ แงบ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 นะฮะ หมัดเยอะครับ FC ครับนะ ลูกหมานะหมัดเยอะ ดูภาพนี้แล้วอบอุ่นเนาะ แม่กับลูกนะครับ ถึงลูกจะโตแล้วนะ แม่ก็ยังคอยดูแลนะครับ แม่กับลูก ลูกกับแม่ ไอ้ดำ ปุยนุ่นก็ได้ความรักนะครับ นึกว่าจะไม่ไปหาปุยนุ่นซะแล้วนะฮะ <laughs> เจ้านมวัว นมวัวกับดำก็เล่นกัน เอา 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 เอาไปกัดหูปุยนุ่นอีก เดี๋ยวสิ แม่เขากำลังหาหมัดให้ โอ้ นมวัวนี่กันเนาะ นะครับ เล่นกันดีๆ ล่ะ หยอกกันแรง แม่หมาก็ยังรักลูกอยู่นะ FC นะ ถึงแม้ว่าลูกหมาจะเริ่มโตแล้วนะ เริ่มโตจากวัยเด็กก็เข้าสู่วัยรุ่นนะ อันนี้กึ่งๆนะครับ ยังไม่วัยรุ่นนะ ยังเป็นหมาเด็กอยู่นะครับ แต่ว่าโตก็ <laughs> วัยเขากำลังเจริญพันธุ์นะครับ ยังเป็นหมาเด็กอยู่นะ อือหือ ปุยนุ่น อื้อหือ น่น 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 นมวัว อื้อหือ ฟันนี่คมเลยเนี่ยฮะ อื้อหือ กัดหัวได้ไหมฮะ เฮ้ย เนี่ย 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 อื้อหือ นมวัว นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศภาพน่ารักน่ารักนะครับ ของน้องหมานะครับ นะ สำลีไปไหนไม่รู้นะครับ สำลีน่าจะไปสำรวจอะไรแถวๆนี้แหละนะครับ ก็ตรงนี้ก็ดีนะ FC นะครับ ผมเนี่ยอยากให้เอาหญ้าออกตั้งนานแล้ว เพราะว่าหญ้ามันขึ้นสูงมากเลยนะ เนี่ย สูงนะ มันเป็นหญ้าต้นหญ้าแบบแข็งๆอะ เวลามันขึ้นเต็มนี่มันมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ไม่เห็นจุดบริเวณเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ เอาหญ้าออกนะครับ ที่นี่ก็จะดูโล่งโปร่งนะครับ สวยงาม ไม่น่ากลัว สะอาดเรียบร้อยนะครับ จุดที่เราจะสร้างเถียงนาน้อยก็จะได้แบบ ดูแบบสะอาด ดูแบบว่ามันน่าอยู่อะนะครับ นี่ก็สระนะครับ สระน้ำนะฮะ ระวังร่วงสระน้ำกันเด้อ แม่หมาแล้วก็ลูกหมาอีกสามตัวก็เป็นตัวเมียหมดนะครับ สรุปตัวเมียก็สี่ตัวนะฮะ ลูกหมาตัวเมียสาม แม่หมาตัวเมียหนึ่ง ก็เป็นสี่ ส่วนตัวผู้ก็มีสามตัวก็เป็นเจ็ดตัวนะครับ ขันหมาก นะครับ หมาก็เล่นกันอย่างมีความสุขนะฮะ เออ นะครับ ผมก็รู้สึกดีนะ เวลาที่ผมทำงานแล้วก็มีน้องหมาเขามาเล่นอยู่ข้างๆ นะครับ ก็รู้สึกไม่เหงานะครับ รู้สึกไม่เหงา น้องหมาอาจจะซนไปหน่อยนะครับ แต่ก็มันอยู่ในช่วงวัยของเขาอะนะครับ หมาเด็กก็ต้องซนเป็นธรรมดานะ ขนาดคนที่เป็นเด็กก็ยังซนเลยนะครับ เพราะว่ามนุษย์ก็เป็นสัตว์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นสัตว์ประเสริฐนะครับ เป็นสัตว์ที่มีความรู้กว่าสัตว์ทั่วไปนะครับผม นะครับ ทำอะไรกันเนาะนะฮะ วันนี้นะครับ ก็พระจันทร์เต็มดวงนะฮะ นี่สว่างไสวนะครับ คืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับผม แม่หมาคุยอะไรอะ คุยอะไรไม่รู้แม่หมาเนี่ย อ้าว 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 จะโก้ก็คุยนะครับ สำลี สำลีอยู่ไหน สำลีมาแล้ว สำลี ไปไหนมาเนี่ยฮะ สำลีไปไหนมา อ๋อ ไปดู เดินดูเวรยามเนาะ นะครับ นี่ครับ เขาก็คุยเขี่ยกันอะไรกันนะครับ แม่หมาก็สนุกเลยนะครับ อ้าว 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 นะครับ ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับ ของน้องหมาที่อยู่กับเรานะครับ ผมก็ปิดแฟลชแล้วเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงกลางคืนนะ ผมคิดว่าถ้าผมเริ่มทำเถียงนาเนี่ยนะครับ ผมก็จะเริ่มเดินไฟมา เอาน้ำเอาไฟเดินมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จุดบริเวณ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ